กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ผู้ที่เขามาส้มคลิปส่องแม่ยายเงิง ตอนนี้เฮากะ ฝนหักกะเซาตกพี่น้องเอ้ย ผ้าหลังฝนเนาะ กะสิสำนี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮา สิไปเบิ่งอันแม่น้องอาเต้ตึกสะดุ้ง ตึกบ่ไกลดอกพี่น้องในน้องเพิ่น ปลาซิวมันท่อปากท่อ เพิ่นเอิ้นให้ยายเงิงเอาอันสะดุ้งมาให้กับพ่อใหญ่พาม พาเพยังป่วงๆอยู่ อ้าโธ่ ไม่ใช่
โอ้
โอ้ยมันมันย่านเสียงคนมาตั้งแต่อีหยุ่มหยับหยุ่มหยับแล้วแต่ไปเบิด
ปลาซิวมันย่านก็มันมันปลาซิวมันบ่หิวป้าเนาะ
อื ม
อืม
กับสบายดีพี่น้องกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อที่ส่ง เอ่อส่งแม่ใหญ่เงิงเนาะมาเบิ่งแม่ใหญ่เงิงตึกสะดุ้งนะ
ตึกจะรุ่งแน่น้องพี่น้องเอ้ยมันมันจะขึ้นโคกเออ
พบพ้อกันอีกชุดที่หนึ่งที่สองสำหรับมื้อนี้
เออสบายดีพี่น้องมาตึกมาซิวมันจะขึ้นโคก
หากะมา หากะมามากินแหล้วพี่น้องเอ้ย
มาตึกแน่น้องนี่มันอยากขึ้น
ยายเคี้ยวห้องจังได้มากก็ดิก็เดี๋ยว
โอ้
ได้มาโต
โอ้ย
บาละโตกับบกค่าซัก
ไม่ใช่หากว่าลายแต่แท้
ว่าก็ยุบยุบมาแล้ว
โอ้ยตะกี้มันหยุบหยุบอยู่
อืม มันย่านคน
มันอยาก
อืม
มันก็ไปอยู่แหล้ว
อืมเข้าไป
ว่าอย่างนี้เมียอยู่
เพราะมันจะขึ้นนี่
อืม มันก็มันนี่นั่น
โดนโดนจังย่อปะวันนี้
ปลามันบ่หิวอาหาร
อืม
นึกว่าแม่น้องอาเต้สิตึกเดี๋ยวมาเพิ่นเป็นยายเงิง
สบายดีพี่น้อง
Mama,
ห้องป้าเออป้าไปตื้อ
bon, mama,
อ่ะสบายดีพี่น้องดูลูก
pa, mama,
อ่ะสบายดีแหละ
สบายดีพี่น้อง
คือชุดงามแท้
hey, mama, mm,
ฮะ ยัง
สบายดีจ้ะลูก
ยัง สบายดีป่ะลูกไหม
mama, bon.
ฮะ
ตกรุ่งผ้าที่สิขาดเนาะ
สบายดีใช่ไหม
มีฟอนอยู่บ่นี่
ว่ามีอันไหนได้
ฮะ
มีตรงไหนใบยิ่งนักมีต่อออกไปได้กันได้
ป้าป้าไม่เขานะป้าป้าซิวนะ
ได้แต่บ่ละ
ดึงหูออกมาเดี๋ยวนี้
อยากโต
สามโต
โอ้ย
หักรอดได้แล้ว
นี่กัน
โอ้ยพูดดีขึ้นมาอยู่เทิงพี่
นี่นี่นี่ป้า มันยังคือห่างแท้สะดุ้งกันนะ
คงเอาอันตัวใหญ่มากกระโดด
อ้าวสะดุ้งมีจังอันนี่นะ
นี่อันเดียวนี่แหละ
อืม
มาซื้อห่างแท้มันก็ได้สิได้ปลาซิว
อืม
มันบ่มีสะดุ้งสะดุ้งทีสะดุ้งอันนี้
อืม
บอกว่าตัวใหญ่กะอันนั้นบ่
มันต้องตึกปลาซิวเขา
กระดาษตัวใหญ่ๆยังรอด
อืม
Mm.
น้องไม่ยายเคียวพี่น้องเอ้ยปลาเต็มหยะๆหยะๆอยู่
มันอยากขึ้นกลางบ้าน
ตกแรกมากินปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อคันโควิดจบเด้อ
เออมากินมาซุ่มกันเด้อเนาะ
อืม เออมาตุ้มกัน
ตึกแหมันก็ได้สิได้นั่นน่ะบักหลายๆปานน่ะลูกมา
โอ้ยมัน
อืม
ตึกแห
มันได้สิไปได้ก็สิว่า มันพอบ่ได้ตื่นอีก
ถ้าบ่ใส่หม้องเอา เขียนห้องอืมเขียนห้องลูก
ปลาเลี้ยงก็บ่ได้มาเข้า
อืมฉันบ่บอกเขา
เอาหัวอาหารมาตุซุย
อยู่ไส
บ่มีเขาบ่ได้เขาบ่ได้
ไม่ใช่ละ
คือเบิดตะวัน
อีคุณมันหนึ่งเขาบ่
จักแล้วยายสิข้างบ่เขาบ่จัก
อ่า
มันหนึ่งเขา
อืมเฮาค้างแล้วแหละเฮาค้างแล้วแล้วก็ย่างมา
น่ะป้าซิวก็หยุบหยุบเข้ามาอยู่นี่สิลูก
จักให้ใช้หยุบๆนะ
เอ้าเนี่ยบ่อนมันน่ะมันบ่อนน่ะ
มันบ่หนุกบ่หยับจ้ะ
นั่นน่ะตัวมันบ่อนน่ะ
มีแต่น้ำมันเลยขวดขวดนี่
อืม
มันบ่อนป้าซิวหน่อยบ่อนน่ะ
ว้าว
ได้สองตัว
เอาบ่นั่ง เอาบ่
เอาตัว
โอ้ยปลานิ่นนะนะ
ปลานิ่งกระย่างนะ
เออมันจะเอาปีกกิน
ปลานิ่งมันเนี่ยเนี่ย
เอา
ปลานิ่งมันเนี่ย
เอา
อืมเป็นเกลือกัน
โอ้โอ้โอ้
เกลือกระโดด
ปลานิลมันวะนี่นะ
เออ
ใหญ่เนาะใหญ่เตะเนาะ
ปลานิ่งมันแต่มันใหญ่ไว้
แต่สามสามนิ้วเนาะ
อืม
เอออืมปักมืออยู่เลย
อาฉีดไปผู้ใหายบักคำเบิ่งนะ
โอ้ยมันสีปากมันสีโดดขุบนั่นปลาซิวเจ้าท่าอยู่นะนั่นนั่นในมือเจ้านะป้า
เอาเนี่ยชื่อเป็นยังไงนี่ตัวนี้ป้าเด้อ
โอ้ยเจ้เปิดได้เลยนะตึกตักตึกตักอยู่
นั่งในน้องไปตัดไปแล้วโอ้ยไปตึกแม่ไหนนะ
ว้าย
มันปีกันเดินหัว
ปิ
โอ้ปลาซิวไข่เลยป้า
พดนี่นะ
เอาปลดในแม่
มัน มันเขาตะปู
ไข่นี่มันจะมาเสียนปีออก <laughs> ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องผู้ได้เบิ่งเงานอนคันไปเบิ่งก็ขึ้นก็รับรองเสดิร์ด <laughs> ออกเมื่อกี้นี้
อืม
น้ำมันเหี่ยลงเลยนะปลาซิวได้ปลากินเลยได้ลูกละมาทำผู้บักปิ่งปลา
อืม
ดักกินเลยอยากกินเด้อีกเลย
มันโอ้ยตึกไปเถอะเออเออ
เอ้ยมึงเล็กอีเมปิ้งให้กิน
เดี๋ยวบ่ จะยังน้ำหนาน้ำปลาเลย
จังหน่อยก็ได้อีกอะครับ
ถ้ามีหัวอาหารอย่างได้แหละ
อืม
อีปอบ่ทันได้มาเขาเอาเงินมาได้หัวอาหาร
โอ้ยหานเพิ่นอยู่ที่
เออ
ซื้อมาแล้วบ่เบิดตะวันนี่ก็เฮ็ดได้ค่ะ
อ้าวมันกระโดดออกป่ะ
เอาเลย มันจะโดนยังปลานั่นดิ
หางปลานิน
นะปลาปลาขู่ตัวใหม่นะ
หน่อยเธอหน่อย หน่อยเธอได้ประเด็นกันหน่อยฮะปลา
คือตัวใด
ปลาขู่เอื้อยนี่นะกูจะเอาปลาใหญ่ออก
นินตี แล้วทั้งหน่อยอ่ะน้ำยายคุณน่ะเธอได้ประเด็นกันหน่อย
อืมหมักม่วงสุก
เอาตัวหนึ่ง
ปลาหยังถึงอีแล้ว
อันนี้ปลานินไข่อันนี้นะเบิ่งดูไข่เต็มท้อง
แกงที่
ไม่ใช่ปลานิลไข่นะ
เลยนะผู้ คุณ
แกงโอ้โห
เต็มท้องแล้วอันนี้นั่น
อันนี้น้อยให้นะอุ้ย
ที่เราจะเอามาเด้อปลานิลนี่เด้อ
โอ้ยมันแผ่ลูกไร
ปีหน้า
ปลาขู่มามามาจีดีด
พอแล้วเป็นย่างแต่กาย
โอ้ยปลาซิวเหี่ยเลย
ปิดพัดลมซ้ำ
ป้าสองโตป้า
ขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายสีเฮือนแม่ใหญ่เขียวก็คล้ายกับสีเฮือนสาวซุยหั้นแหละพี่น้อง เวลาผ้าครึ้มๆนี่มันสิสีงามงาม เจ้ เจ้ ขอกระทั่งหน่อยเนี่ยสิไปใส่ปลา ฮะ ถือกอยู่
ถ่ายคลิปไปเดี๋ยวนี้
เออ ถ่ายคลิปแล้วเจ้ากันนะยืนเมาเมา
ไปดีพี่น้องที่หนึ่งข้าวบาทนี่ เออ
เออ
ไปตึกปลา
เออ บ่แม่นซาซุยดอกตะกี้ว่าแม่น้องอาเต้
แม่น้องอาเต้
บัดมาฮอดบัดเป็นยายงึง แม่น้องอาเต้เขาฮอดบ่ตึก ปานอาสะดุ้งมาป้าสะดุ้งมาป้า เฮาสิเป็นคนตึกบัดมาผัดบ่แม่นซะ กูตึกบ่แม่นแม่ยายงึง ไม่ใช่ ปลูกเต็มบ่เลยเนาะของปลูกข้างหน้าบ้านเพิ่น เดี๋ยวลงไปเด้อเปื้อนเด้อ
เพื่อนเพื่อนลูกหลานยะ
อ่ะอ่ะอ่ะทางไปให้แม่อ่ะเอาให้แม่ใส่ป้าอ่ะ เต้นี่นี่นี่
เอาทั้งน้ำมันไปซื้อมาไว้ พี่พี่มาอีแม่
พูดพูดเนี่ยพูดลูกละ
แม่แม่
เอาปลาใหญ่ออก
เออโอ้โอ้
รักงูแม่
โอ้มันสิปักมือแม่ ปลานิ่นมันตัวนี้ ปลานิ่นบ่มันเลยใหญ่ไว้เนาะปลาปล่อยพร้อมกันน่ะปลานิ่นตัวบ่มันน่ะมันใหญ่ปลานิ่นมันน่ะใหญ่เลยปลาปลานิ่นบ่มันน่ะยังโตสำคัญกับปลาอันนี้
เอาบดดู
เอาจากร้อยก็เอาร้อยหนึ่งบ่คือสอง
จะเอาร้อยหนึงแต่ว่าเฮาน่ะเอาหาสิบโต หาสิบ
เน่
แม่ทิ้งเสยหนูเฮ็ดหยัง โอ้ยเทพนะ
เทปลานี่
จะได้กินอยู่
ป้าน่ะอยากมาเทปลาสิ ป้าน่ะเมเมอยากปีกมัน
มันเอออันพอเฒ่าแม่เอาเห็ดเลยเอาไปเลยบ่
แม่แม่ บิ่ง
ปีกหยัง
ปลาดิ
อยากปลาอีกกินกิน
นี่แม่สิซื้อให้นี่
ดึงดึงบีบีบี บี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  บีบี บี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 
ไม่เนี่ย
บีบี บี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  บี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 
อีหยัง
เด้ปลาซิวนะเอามา ตัวเดียว อ้าว
ตก
โอ๊ยบักละ
โอ๊ยป้าที่ลูกอ่ะ
แม่จะเอาปลาใหญ่ให้
ตกลงมันใช่หรือเปล่า ตีนเจ้าหั่นแหละ ไปเหยียบมันน่ะบ่จักบ่หางตีนจะเหยียบนะ
นี่นี่บ่
อืม เออพี่
โต
อื้อแม่
เอา
เข้าเลยดิ
แม่แม่แม่ บ่ถึก
ไปแล้วบ่จัก
ไปแล้ว โอ้
เหลือแต่ขี้กระตด <laughs> มันไปหมดแล้ว
บัดสิดนี่แต่สิม่วนโตอยู่เนาะมันมึงอยากซะก่อน
เพิ่นสิมาสีดให้เพิ่นบ่ได้ไปสีดไกลเพิ่นก็อยากสีดในหนองปลาปล่อย <laughs> ตึกสะดุ้งตึกสะดุ้ง
สร้างแต่บาดสิบเนี่ยย่านมันถึงป้าหน่อยแต่มันปดบ่ได้
โอ๊ย
ปดแล้วมันอยากตาย
บ่ตาย โอ๊ย
ไม่ได้โก้เลย
โตใหญ่บ่ได้จ้ะ
มันมันโดดออกมาป่ะ
มันบ่วยไปแล้ว
ถึกตัวบรวย
น้ำอยู่เลยฮะน้ำ
นี่ตกลงตามป่าตกลงอ่ะ
น้ำบนไหลกับลูกมึงข้างฝึกไปเบิ่งลูกด้วยลูกมันยาตุ่มปอง ตู้ลูกคือสิมาค่ะเพิ่นบ่
นะ
มีน้ำข้างอยู่บ่
โอ้ยมีน้ำสองให้
ปลานี่ใส่ได้สิมา
น้ำกระเตเด้
ปลาปกติน่ะมักไปแต่ปลาปกติ
โอ้ยเฮาก็ไปคือกัน
ให้หน้ากระเตเด้ โอ้แต่ดุบ่เสี่ยง
ปลาเฮาอีกลูกไปอีกได้อยู่แล้ว
เบี้ย
ว้าย
เอา
โอ้ย
โอ้ยมีแต่ปลานิลมัน
อีมันกับอีบ่มันอีกแล้ว
นี่บ่มัน
ปลานิลบ่มันตัวนี้
ใช่
นี่นะ
เออปลานิลมันแต่มันน่ะบ่ใหญ่
อืมกิน
มันกินบ่ทันเด้อเนี่ย
กินหมดแล้ว เอาไปกินนั่นแหละ
ทางตาโอ้ยยายเห็น
เอาเอาถังมาแม่ ถังมา
หนักลงเลย
อืม
เบิ่งปลา
แม่แม่ปลาดัง
ปลานิลมันน่ะตัวขาวๆนี่ถ้าปลานิลมันตัวดำ
เออปลานี่มันบ่อันนี้
ๆอืมปลาเขาเลี้ยงเป็นปลากระซังแบบอัน
เออ
ยาก
ทออีกแล้ว
นี่ใส่ปลาซิวไปใส่เบิด
นี่
เก็บไหมเตะแม่บ่เก็บเด้อ
นี่เลยลูกเอาอย่าเก็บมาสิปักมือ
เฮ้ยตอด
สองเหลือทอกแล้ว
ต่อยปากมันเด้อ หัวอ่อนๆเนาะ
หัวอ่อนแล้วปลานี่
บอนป้านะเจ้ากระเบิ่งรถปลาเลี้ยงหัวหารกับปลาแบบว่าเฮาบ่เลี้ยงหัวหารน่ะแม้แต่ก้างมันยังบ่คือกัน แบบหัวหารมันเล่งให้ใหญ่ก้างก็งอแง่ๆอ่อนๆคันปลาธรรมชาติก็ก้างแข็งกระเด
อ้าวไปเตะอีกเลย
อย่าเฮ็ด
เอาอยู่บ่
เอา
จะบ่ได้กิน
เอาจนพอกิน เขาจะบ่มีแนวกินแรงโอ้ยอย่าดึงของเขาที่แล้วมันสิหักนี่
แม่ มันละมันสิหักเออโอ้ย
อย่าเฮ็ดแม่สิปลดปลานี่
แม่นเด้ อย่า
เบิ่งลูกมันเข้านั่น
อย่าบักลา มันเข้ามันเข้า
ผู้ตัวหนึ่งนะค่าอยู่ผู้ป้า
มี ยายาหูนี่หูน่ะแม่ว่ายายา หูนานาน่ะมันอ่อนน่ะ
บี โอ
แม่ตุ้มแม่ตุ้มว่าอื้อเนี่ยตุ้มแม่ตุ้ม
สิมาลอยนะ
หมออยากมาโต
บ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อจะนั่นแม่บ่ปิ้งให้กินเด้อ เอาเอาสิปืนอยู่เลย
เออวันกินได้มื้ออื่นเนาะวันพระนั่น
เออ
อ้าว
ฮะ
ออกซ้ำ
ออกบ่บ่
โอ้ยยัง
โอ้ยนี่นะ
นี่ปลานิลบ่มันน่ะโอ้ยมันคือมันคือกัน เอาเอากระทังมาแม่
ถังตาหลานก็สิขาดเนาะ ที่หนาแล้วปลานิ่งมาเอาแต่ปลานิ่งมาปล่อย
เออ
พี่นายังไปซื้อมาใส่ใหม่เนาะ
ปลานิลมาปล่อย เออปีนี้ก็ยังอยู่ได้ถึงมาปล่อยซ้ำอีกก่อน
ยังอยู่บ่
ยังเมื่อบ้านคือเอามาปล่อย
มื้อใดจะเมื่อ
ปล่อยกันให้ได้หัวอาหารใหญ่กับน้อยคือบ่มาทอกันนี่ซะก่อน
โอ้ยก็อย่างหัวอาหารใหญ่น่ะมันก็กินธรรมชาติไป
เออ
ปลาตะเพียนบ่มานะเว้ย
มื้อใดจะสิเมื่อบุ
บ่มาจ้ะ
ให้ปลาใหญ่
โอ้ยบ่เห็นบ่ตึกสะดุ้งปีนี้ก็
เฮา
เอามา
ยังถือ
เมื่อนำ
ก็บ่ดีปลาใหญ่กินเบิดมันน้อยนั่น
ตั้งแต่ปลาอ่ะน่ะ
เฮ้ยยังยังยังกินบ่ได้ซำนี่นะ มันยังกินบ่ได้คันเมื่ออีกวางทิศหนึ่งอีกสี่ห้ามื้อนะ
โอ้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 
มันกินแล้วนี่เป็นยังสิบ่กิน
อีแม่สิบ่ปิ้งให้เพิ่นกิน
ปลาใหญ่ก็กินแล้วบ่
พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้ออย่าดีไม่แห้งสุขุสุคน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อสุขภาพเข้มแข็ง
สบายดีพี่น้องสิลูก นั่นนั่นนั่นถึงนี่แล้วบ่
ปลาซิว
อ๋อเดี๋ยวปลาซิว นั่นอันอยากออกเบิดนะ
เออให้มันคูลงหาเออแม่จะเก็บเอา โอ๊ยจะดู
ผู้ผู้ป้าเป็น
ดูลงน่ะ
หัวคน
เอามาตัวนั้นน่ะ
อ่ะ
ห้าแต่สองเสือสามเสือเลย
อาหารแรงปลาอยู่ในหนองยายเขียวโลด
อืม ยำแรก
ป้าป้า
ของ
อย่าดึงนะเฮ้ย
ตัวใหญ่โอ๊ย
ของพ่อใหญ่พามนะเพื่อสิได้กินของลาวพี่น้องเอ้ย
อ่า
โบ บักลา
หมอนี่
<laughs> อย่าสะดุ้งมันขาด
โอ้ย
ก็บ่อยากได้ตัวใหญ่ดอก